คุณใส่ไปไหน คุณใส่ไปเจอใครอ่ะ คือเขาจะมองคุณว่าแบบเออคุณแม่งดูมีรสนิยมกับการเลือกนาฬิกามาก สปอร์ตจัดเลย ผู้ชายใส่สูทชอบใส่นาฬิกาล้ำๆ คลาสสิก สวยอมตะ มี story มีประวัติศาสตร์อิงอยู่ข้างหลังมหาศาลนะครับ ในงบต่ำแสนเนี่ยโคตรคุ้มอ่ะ สวัสดีครับ ผมวัดครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของนาฬิกาผู้ชายงบไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ เพราะเนื่องจากคราวก่อนเนี่ยเราทำคลิปของนาฬิกาผู้หญิงงบไม่เกิน หนึ่งแสน บาทไปแล้ว แล้วกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเลือกมาให้ สิบ แบรนด์นะครับ แล้วก็ในแต่ละแบรนด์เนี่ยผมก็จะเลือกว่าถ้าเป็นผมเองซื้อใส่เนี่ยผมคงเลือกรุ่นนี้แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นต่างนะครับว่าเออรุ่นนี้มันก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์กันได้นะครับนาฬิกานะครับมันเป็นเรื่องของรสนิยมเป็นเรื่องของสไตล์นะครับคุณไม่จำเป็นต้องใส่เรือนละห้าล้านสิบล้าน อาร์ เอ็ม เรือนเป็นร้อยล้าน คุณใส่นาฬิกาเรือนต่ำกว่าแสนเนี่ยคุณก็หล่อเท่ได้นะครับคุณแค่เลือกเรือนที่มันเข้ากับคุณนะฮะราคาที่ผมจะ mention ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นราคาของตลาด resale หรือว่าตลาดมือสองนะครับไปดูกันเลยครับ มาถึงแบรนด์แรกนะครับ แบรนด์แรกเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นหลุยส์วิกตองนะครับหลุยเนี่ยมันเป็นแบรนด์แฟชั่นระดับต้นๆของโลกเลยแหละ ไม่ว่ากระเป๋าตังค์เข็มขัดทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับหลุยส์วิกตองทำไมนาฬิกาเขาเนี่ยผมถึงยกมาในวันนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์แบรนด์เนม ซึ่งมาตรฐานของแบรนด์แบรนด์เนมเนี่ย finishing เขาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เครื่องกลไกอะไรของเขาเนี่ยก็ดีด้วยนะครับ ในงบต่ำแสนเนี่ยผมว่าก็คุ้มค่าเหมือนกันนะครับ ราคามือสองอ่ะตกลงมาจากราคามือหนึ่งค่อนข้างเยอะ และรุ่นที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Tambour นะครับ เป็น Tambour Chronograph ก็ได้หรือจะเป็น Tambour Diver เฉยๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้เสริมนะครับหลุยส์วิกตองเนี่ยถ้าคุณเดินไปซื้อในช็อปเขาจะขายคุณแต่หัวนะถ้าส่วนสายเนี่ยคุณต้องเลือกเองนะครับ คุณจ่ายเพิ่มไปนะครับ ราคามือหนึ่งเลยค่อนข้างสูงนิดนึง พอตกมามือสองเนี่ยราคามันก็เลยค่อนข้างห่างมากนะครับ ก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำนะฮะสำหรับหลุยส์วิกตองนะฮะมาต่อกันที่แบรนด์ที่สองนะครับ แบรนด์ที่สองเนี่ยอันนี้ผมเอาใจสายเดรสบ้างแล้วกัน อันนี้เราจะมาพูดถึง Grand Seiko กันบ้าง Grand Seiko เนี่ยก็คือโรเล็กแห่งเอเชียนะครับ Seiko เนี่ยเขาจะทำออกมาค่อนข้างหลายระดับนิดนึงเนาะ ถ้าเราเดินเข้าห้างหน่อยก็เป็นแบบหลักพันหลักหมื่นบ้างนะครับ เครื่องควอตซ์เครื่องออโต้มีฟังก์ชันหลากหลายให้เลือก แต่ Grand Seiko เนี่ยมันจะเหมือนโตโยต้ากับ Lexus นะครับ โตโยต้าเนี่ยเป็นแบบกลุ่มคนชั้นกลางเข้าถึงได้ ถ้าอยากได้กลุ่ม high-end แต่ไม่อยากไปรถยุโรปเนี่ยคุณก็เลือก Lexus Grand Seiko ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวที่ผมหยิบมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ เอส บี จี เอ ศูนย์เก้าสาม นะครับ หรือว่าเป็นเครื่อง Spring Drive เครื่อง Spring Drive เนี่ยเป็นเครื่องไฮบริดนะครับ ผมเรียกว่าไฮบริดของ Grand Seiko ตัวหนึ่งที่เป็นตัวชูโรงของเขาเลยนะครับ แนะนำก่อนคือปกตินาฬิกาควอตซ์อะเข็มวิมันจะเดินแบบตึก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 อย่างเงี้ยนี่คือรูปแบบการเดินของเข็มควอตซ์นะฮะส่วนการเดินของเข็มที่เป็น mechanical หรือเป็นกลไกเป็นเครื่องกลเนี่ยมันจะเดินเป็นอย่างนี้นะครับเข็มวิมันจะเดินเป็น sweeping motion แบบนี้นะครับแต่ว่าเครื่อง Spring Drive ของ Grand Seiko เนี่ยเขาผสมผสานระหว่างเครื่องที่ใช้ควอตซ์นะครับหรือว่าพลังงานจากแบตเตอรี่ และเครื่องกลไกนะครับเป็นฟิวชั่นเป็นไฮบริดนะฮะเข็มของเขาเนี่ยมีnickname นะครับว่าเข็มสะกดวิญญาณ เพราะว่ามันเดินนิ่งมากนะครับมันจะได้ความเที่ยงตรงของควอตซ์แล้วก็จะได้ sweeping motion ของเครื่องกลนะครับคือหน้าปัดเขาทำออกมาสวยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่ สาม เข็มเนาะก็จะมี power reserve ดูมีฟังก์ชัน ดูมีกลไกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว Grand Seiko เนี่ยเขาทำสายออกมาค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วในงบต่ำแสนเนี่ยโคตรคุ้มอ่ะคือคุณได้เครื่อง Spring Drive คุณได้โรเล็กของฝั่งเอเชียในงบต่ำแสนอ่ะมันไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วนะครับสำหรับสายเดรสอันนี้แนะนำมากนะฮะ แบรนด์ที่สามนะครับก็ไม่พ้น Maurice Lacroix ไปนะครับ Maurice Lacroix เนี่ยจริงๆเขาก็เพิ่งมาทำตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยแบบจริงๆจังๆเริ่มมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วนะครับแล้วรุ่นที่ผมยกมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นของ Maurice Lacroix Icon นะครับ Icon เนี่ยถ้าเราเห็นหน้าปุ๊บเราจะนึกถึงแบรนด์ high-end แบรนด์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Audemars Piguet หรือ เอ พี นะครับเพราะว่าเหลี่ยมเนี่ยเราดูเราก็รู้ว่าเออต้นแบบเขาอาจจะมาจากแบรนด์นี้อยู่แล้วนะฮะส่วนทำไมผมถึงแนะนำ Icon เพราะว่าหนึ่งคือคุณจะได้ลุคของนาฬิกา high-end แล้วก็ได้หลังเปลือยคือฝาหลังเขาเนี่ยจะเป็น sapphire นะครับสามารถเห็นกลไกได้แล้วก็การวางเครื่องเขาเนี่ยโอเคเลยนะครับสำหรับในงบ หนึ่งแสน บาทนะฮะยังไม่พอครับ Maurice Lacroix สามารถเปลี่ยนอารมณ์ได้ง่ายมากนะครับเพราะปกติจริงๆอ่ะเขาจะมาเป็นสายเหล็กถ้าคุณเบื่อสายเหล็กคุณอยากได้ลุคสปอร์ตขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนี่ยคุณถอดสายเหล็กทิ้งคุณใส่สายยางได้ด้วยนะฮะแล้วคุณสามารถทำเองที่บ้านได้คุณไม่ต้องให้ช่างนาฬิกาทำให้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ Maurice Lacroix Icon Chronograph นะฮะอันนี้เสริมให้นิดนึง Maurice Lacroix เนี่ยผมให้อีก option หนึ่งแล้วกันก็จะเป็นพวกของ Masterpiece Complication ต่างๆครับพวกนี้ก็จะราคาอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึงประมาณแสนต้นๆแสนนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีตั้งแต่รุ่นแบบปี สองพัน ต้นๆนะครับมาจนถึงประมาณปี สองพันสิบแปด ประมาณเนี้ยรุ่น Masterpiece เนี่ยมันก็จะโชว์ด้านของการใส่ฟังก์ชันเข้าไปนะครับมี Retrograde มี Chronograph มี Moon Phase ข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกเนี้ยฮะ Icon เนี่ยจะเป็นสายสปอร์ตมากกว่าถ้าใครชอบสายเดรสชอบสายนาฬิกาล้ำๆ Masterpiece ครับแนะนำนี่คือทางเลือกของคุณนะฮะต่อที่แบรนด์ที่สี่นะแบรนด์ที่สี่เนี่ยก็จะเป็น Tudor นะครับ Tudor กับ Rolex เนี่ยเป็นแบรนด์พ่อแบรนด์ลูกกันหรือว่าถ้าคุณจะเปรียบเทียบเป็นรถสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็น บี เอ็ม ธรรมดานะครับจะเป็น Tudor แต่ถ้าเป็นแบบ M section เนี่ยเป็นรุ่นแบบเอาไว้แข่งแล้วแบบโหดๆดุๆอะไรเงี้ยฮะก็จะเป็น Rolex นะครับจะประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่ผมเลือกมานะครับสำหรับ Tudor เนี่ยก็จะเป็น Black Bay ห้าสิบแปด นะครับส่วนมากนะคนที่ใส่ Black Bay เฉยๆอ่ะเขาจะบ่นเรื่องว่าพอใส่ไปนานๆอ่ะมันจะดูเทอะทะมันจะดูหนาดูแบบเอ้ยใหญ่ไปห้าสิบแปดอ่ะมันจะแก้ปัญหาตรงที่มันจะได้เครื่องบางแล้วก็จะมันจะ sleek มันจะเข้าข้อมากกว่านะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ชายใส่สูทเนาะมันก็จะสามารถเข้าใต้แขนเสื้อใต้แขนสูทคุณอะไรพวกเนี้ยได้ดีกว่านะครับมันจะมีทั้งสายเหล็กก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นสายนาโต้นะครับก็มีหรือว่าคุณจะไปตัดสายหนังเองใส่ก็ได้นะครับเส้นละไม่กี่พันนะฮะส่วน ห้าสิบแปด ในตลาดนะครับก็จะหาได้ไม่ยากนะครับ ห้าสิบแปด ก็ออกมาบ่อยๆเดือนนึง เจ็ดแปด ตัวนะครับเห็นได้ง่ายๆนะครับราคาก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น ประมาณนี้นะครับก็ถ้าคุณอยากได้อารมณ์สปอร์ตคุณก็ใส่สายเหล็กนะครับถ้าคุณอยากได้เดรสขึ้นมาหน่อยคุณไปเปลี่ยนสายหนังใส่แต่ถ้าอยากได้ชิลๆเลยอย่างเงี้ยคุณไปเปลี่ยนสายนาโต้เขาก็มีให้เลือกนะครับสำหรับ Tudor Black Bay ห้าสิบแปด นะครับต่อมานะครับแบรนด์ที่ห้าแบรนด์ที่ห้าเนี่ยก็จะเป็น Tag Heuer แบรนด์นี้เราก็จะรู้จักกันมายาวนานมากครับวันนี้ผมอยากให้โฟกัสตัวที่จะเป็น Tag Carrera Heuer ศูนย์หนึ่งนะครับถ้าเล่น Tag เนี่ยผมแนะนำนิดนึงคือเล่นอะไรที่มันเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นะครับเครื่อง caliber เขาแล้วอนาคตจะดีราคาแข็งนะครับพวกนี้ Tag Heuer เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่อยู่เครือเดียวกับ แอล วี เอ็ม เอช หรือว่า เป็นเพื่อนๆกับ Zenith นะครับเป็นเครื่อง chronograph ที่ดีสุดในโลกนะครับณตอนนี้แล้วก็จะมีเป็นของ Hublot ก็จะเป็นนวัตกรรมต่างๆนะครับ แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับด้าน look ด้านนวัตกรรม ด้านฟังก์ชันโหดๆอะไรเงี้ยครับเขาจะจัดมาให้คุณเต็มมากในราคาที่เอื้อมถึงได้นะฮะ TAG Carrera ศูนย์หนึ่ง ในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นนาฬิกาที่สปอร์ตจัดเลยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยครับมันจะเป็นหน้าปัดขนาดประมาณแบบสี่สิบ บวกๆเลยก็คือถ้าคุณข้อเล็กเนี่ยคุณอย่าซื้อมาใส่นะครับมันใหญ่หน้าปัดเนี่ยจะเป็น skeleton ด้วยคือคุณได้ skeleton คุณได้ chronograph นะครับในราคาต่ำ หนึ่งแสน บาทเนี่ยมันเป็นราคาที่เออมันน่าซื้ออ่ะมันน่าใช้แล้วถ้าคุณเป็นสายสปอร์ตที่ชอบหน้าปัด skeleton นะครับนอกจาก Maurice Lacroix ก็ TAG Heuer ก็เป็น option ที่ดีเหมือนกันนะฮะสำหรับแบรนด์ที่หกนะครับก็จะเป็น Breitling นะครับ Breitling เนี่ยก็จะมีประวัติยาวนานมากสำหรับพวกการเดินทางการสำรวจอะไรต่างๆนะครับเขาก็เป็นสปอนเซอร์มาให้กับนักเดินทางนักบินต่างๆหลายท่านมากนะครับในประวัติศาสตร์ก็สำหรับวันนี้เนี่ยรุ่นที่ผมจะแนะนำเนี่ยจริงๆมีด้วยกันสองรุ่นนะครับผมขอเสริมนิดนึงแบรนด์นี้รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็น Super Ocean Super Ocean ก็จะเป็นกลุ่มนาฬิกาดำน้ำนาฬิกา diver นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะขนาดค่อนข้างหนานิดนึงถ้าใครชอบสายสปอร์ตมากๆเนี่ยผมแนะนำนะครับ Breitling Super Ocean แล้วก็ตัวที่สองที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น Navy Timer Navy Timer เนี่ยก็จะออกอารมณ์แบบ Pilot นิดนึงนาฬิกานักบินนะครับส่วนมากก็จะเป็นขนาดประมาณสี่สิบมิลนะครับสี่สิบสองประมาณนี้ฟังก์ชันที่ขาดไม่ได้คือ chronograph นะครับ Breitling Pilot เนี่ยจะชอบ chronograph มากหลายๆรุ่นหรือว่าหลายๆการ re-edition ของเขาเนี่ย chronograph ก็ยังอยู่ทุกยุคทุกสมัยนะครับตั้งแต่เจ็ดสิบจนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่นะฮะส่วน Navy Timer เนี่ยก็จะออกแนวสปอร์ตน้อยลงมากว่า Super Ocean นิดนึงตรงที่มันเป็นสายหนังนะครับแต่ว่าบางรุ่นเนี่ยมันอาจจะมีตัวบางบ้างแหละอันนี้ก็จะออกดูเดรสไปเลยนะครับหรือว่าบางรุ่นถ้าใครชอบอยากได้สปอร์ตเหมือน Super Ocean อ่ะสายเหล็กก็มีเหมือนกันนะครับคือได้ทุกยุคทุกอารมณ์เลยจริงๆนะครับสำหรับ Breitling Navy Timer นะฮะแบรนด์ที่เจ็ดขาดไม่ได้เราพูดถึงหลุยไปแล้วนะครับแบรนด์คู่แข่งด้านแฟชั่นของเขาเลยเนี่ยก็จะเป็น Cartier นะครับตัว Cartier เนี่ยผมจะแนะนำรุ่นเดียวกับที่ผมเคยแนะนำไปในคลิปของผู้หญิงนะครับก็จะเป็น Cartier Roadster นะฮะคือ Cartier Roadster เนี่ยจริงๆปัจจุบันมันเลิกผลิตไปแล้วถ้าคุณเดินเข้าช็อปคุณไม่มีสิทธิ์เจอแน่นอนคุณเลยต้องจำเป็นที่จะมาหาในตลาดมือสองเท่านั้นนะฮะ Cartier Roadster เนี่ยถ้าเราอิงประวัติศาสตร์ของ Cartier เนี่ย Roadster ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นนาฬิกาสปอร์ตซึ่งในยุคนั้นน่ะนาฬิกาสปอร์ตอ่ะมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันก็จะเรือนประมาณสามสิบหกใหญ่สุดก็เกือบสี่สิบประมาณเนี้ยสามสิบเก้ามี chronograph นะครับ Cartier Roadster เนี่ยผมให้ไปเป็นยูนิเซ็กซ์เนาะก็คือคุณซื้อมาเรือนหนึ่งคุณแบ่งแฟนใส่ได้นะครับคุณใส่เองได้ถือว่าคุ้มค่านะฮะแล้วก็หน้าตาเนี่ยคลาสสิกสวยอมตะตามสไตล์การออกแบบของ Cartier เลยนะฮะแถมให้อีกนิดนึงอีกรุ่นหนึ่งที่อยากให้ลองไปศึกษาดูนะครับก็คือ Cartier Pasha นะครับ Pasha เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาทรงกลมแล้วก็จะมีสายหนังสายเหล็กสายเหล็กชุบยางอะไรพวกเนี้ยมีหมดนะครับ Cartier Pasha เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเดรสขึ้นมาหน่อยนะฮะจะเป็นหน้าตาไม่มีฟังก์ชันเล่นอะไรหรูหรามากนะครับจะเป็นเรียบๆเป็นแนวมินิมอลนะครับสำหรับแบรนด์ที่แปดนะครับก็จะเป็น ไอ ดับเบิลยู ซี หรือว่า International Watch Company นะครับประวัติศาสตร์แบรนด์นี้เนี่ยก็คือทำไมเขาถึงต้องตั้งชื่อว่า International Watch Company ก็เพราะว่ายุคหนึ่งที่เขาเริ่มต้นทำนาฬิกา เขาส่งนาฬิกาของเขาอะไปขายรอบโลกเลยมันก็จะมีรุ่นต่างๆเช่น Portofino นะครับรุ่น Portugieser อะไรเงี้ยชื่อรุ่นของเขามันก็จะอิงกับประวัติศาสตร์ณช่วงเวลานั้นที่เขาจะส่งไปขายอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเราพูดถึง ไอ ดับเบิลยู ซี ปุ๊บอะปิ๊งเลยก็คือนาฬิกานักบิน Pilot ต่างๆนะครับ ไอ ดับเบิลยู ซี ขึ้นชื่อมากแล้วก็แน่นอนวันนี้ผมจะมาแนะนำรุ่น Pilot นะครับ สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด Chronograph นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว iconic เลยนะครับของ ไอ ดับเบิลยู ซี ก็จะเป็นนาฬิกา Pilot ประมาณ สี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีเครื่อง chronograph นะครับจับเวลาได้ฟอนต์ของเขาก็จะเป็นอะไรที่มองปุ๊บรู้เลยอะหลับตาเอากระดาษมาปิดแบรนด์อะมองฟอนต์ปุ๊บรู้เลยไอ้นี่ ไอ ดับเบิลยู ซี Pilot แน่นอนนะครับฟอนต์แม่งโคตร iconic เลยนะฮะก็ตัวนี้นะถ้ารุ่นใหม่ปีใหม่หน่อยมันอาจจะเกินงบไปบ้างนิดนึงนะครับประมาณแสนหลักพันประมาณนี้ยังเอื้อมถึงอยู่นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ ไอ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้พลาดไม่ได้นะฮะสำหรับ look ตัวนี้นะครับก็อาจจะดูเป็นเดรสที่สปอร์ตนิดนึงนะครับสายตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือน Panerai เลยก็คือคุณเปลี่ยนได้คุณเอาไปตัดสายร้านนู้นร้านนี้ได้เปลี่ยนอารมณ์ใส่ได้นะฮะมาถึงแบรนด์ที่เก้านะครับแบรนด์ที่เก้าเนี่ยก็ขาดไปไม่ได้เลย Omega Omega เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขามี product อยู่ในทุกเลเวลเลยนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นไปหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็มีนะฮะโอเมก้าตัวที่ผมจะแนะนำในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น Omega Speed Master Reduce พอขึ้นรูปปุ๊บคุณก็จะเอ้ยหน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเห็นใน Swatch มาก่อนถูกต้องครับนี่คือตัวที่ Swatch เขาไปทำเลยนะครับนี่คือต้นแบบของเขาแล้วก็ที่ผมเคยพูดไปในคลิป Swatch ว่าถ้าคุณจะซื้ออันนั้นอ่ะคุณซื้ออันนี้เถอะนะเพราะนาฬิกา Swatch ในท้องตลาดทุกวันนี้นะครับพวกเนปจูนพวกสีฟ้าสีชมพูสีอะไรแปลกๆพวกเนี้ยราคามัน สามหมื่น กว่าบาทผมถามจริง สามหมื่น กว่าบาทคุณได้นาฬิกาพลาสติกเครื่องควอตซ์ที่หน้าตาเหมือนโอเมก้ากับคุณเพิ่มมาอีกไม่กี่หมื่นอ่ะคุณได้ใส่โอเมก้าแท้ๆเครื่อง auto ของโอเมก้าเลยได้งาน finishing แบบ high-end จริงๆนะครับวัสดุเป็นเหล็กนะครับขัดลายมาอย่างดีทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับในราคาประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเนี่ยคุณเพิ่มมานิดนึงคุณได้คุณภาพขนาดเนี้ยผมว่ามันคุ้มกว่ากันเยอะนะครับถ้าใครที่กำลังหาโอเมก้าในราคาต่ำแสนนะครับ Speed Master Reduce ผมโคตรแนะนำเลยรุ่นนี้สุดยอดฮะ look ตัวนี้ก็จะเป็น look สปอร์ตขึ้นมานะครับแต่ว่าสายเนี่ยก็เปลี่ยนได้เหมือนกันถ้าคุณอยากได้เดรสหน่อยนะครับอยากได้ formal นิดนึงถอดสายเหล็กออกใส่สายหนังได้นะครับตัวนี้สั่งตัดสายง่ายๆนะครับสำหรับแบรนด์สุดท้ายนะครับแบรนด์นี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าใครดูช่องผมมาตั้งแต่แรกๆอ่ะเราก็จะอวยแบรนด์นี้มากเพราะว่า Zenith นะครับคือผู้เปลี่ยนแปลงวงการ chronograph ของโลกเลยนะครับเขาเป็นคนแรกที่คิดค้นเครื่อง chronograph ที่เป็นระบบ automatic อย่างที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับเครื่อง El Primero เนี่ยถ้าเราดูตามชื่อเลย El The นะครับ Primero คือ first ก็คือ the first automatic chronograph in the world นะครับหรือว่าเครื่อง chronograph auto ตัวแรกบนโลกนะครับเครื่องนี้มันเจ๋งยังไงเจ๋งจนกระทั่งว่า Rolex ในยุคแรกๆอ่ะยุค เจ็ดสิบ ยุค แปดสิบ ซื้อเครื่อง Zenith ไปใช้นะครับเราก็เลยจะได้ยินชื่อในปัจจุบันเนี่ยยังมีการซื้อขายอยู่จะเป็น Daytona Zenith นะครับ Zenith นะครับรุ่นที่ผมจะยกมาแนะนำให้ทุกคนฟังในวันนี้เนี่ยจะมีสองรุ่นนะครับเอาที่มันไม่ใช่ El Primero บ้างนะฮะจะเป็น Elite Duo Time นะครับ Elite Duo Time เนี่ยมันจะเป็นนาฬิกา ประมาณ สี่สิบ มิลที่บางมากนะครับแล้วจะได้ฟังก์ชัน Dual Time แล้วจะเป็นเครื่อง auto ด้วยนะครับ คือทำไมตัวนี้มาถึงคุ้มนะครับต่ำแสนเนี่ยควรไปซื้อตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นนาฬิกาเดรสที่มันเป็น ultra thin อะ ultra thin ปกติเราจะเห็นเริ่มต้นกันอยู่ก็ประมาณแบบแสนกลางๆสองแสนแหละแต่เนี่ยคุณได้เครื่อง Zenith ในราคาไม่ถึงแสน แล้วก็ได้เป็น Dual Time ด้วย แล้วก็ได้เป็น ultra thin ด้วย ผมเลยว่าเออตัวนี้แม่งโคตรคุ้มเลยเอาจริงถ้าคุณเจอในตลาดซื้อเถอะครับสายเดรสทั้งหลายนะฮะแนะนำมากตัวที่สองนะครับเราก็เกริ่นไม่ต้องเยอะแล้วนะครับก็จะเป็น Zenith El Primero เป็น Chrono Master Open Heart นะครับทำไมผมถึงเอาตัว Open Heart มาทำไมถึงไม่เอาตัวอื่นนะครับเพราะว่าตัว Open Heart เนี่ยมันมีเสน่ห์มากนะครับคือปกติเราจะเจอนาฬิกาที่มันเป็น skeleton ไปเลย หรือว่าไม่ใช่ skeleton เลยนะครับเป็นแผ่น brass ปิดหมดเลยนะครับ Open Heart เนี่ยเขาจะเป็นแผ่น brass ที่เจาะบางส่วนออกนะครับทำให้เห็นการทำงานของนาฬิกาข้างในนะฮะผมว่าตัวนี้มันมีเสน่ห์มากนะครับเข็มเนี่ยก็จะได้เป็นเข็มสไตล์วินเทจของ Zenith เลยนะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็ยังเป็นเครื่องที่ถูกใช้ในปัจจุบันอยู่ก็คือมันมีการผสมผสานของโลกเก่าและโลกใหม่มี story มีประวัติศาสตร์อิงอยู่ข้างหลังมหาศาลนะครับก็ถ้าใครชอบแนวสปอร์ตขึ้นมานิดนึงเนี่ยแต่อยากได้เป็นสายหนังอยู่แนะนำนะครับตัวนี้เลย Zenith Chronomaster Open Heart นะฮะและนี่นะครับก็คือ สิบ แบรนด์ที่ผมรวบรวมมาให้คุณชมกันในวันนี้นะครับผมการันตีให้เลยว่าคุณใส่ สิบ แบรนด์เนี่ยตัวที่ผมแนะนำคุณใส่ไปไหนคุณใส่ไปเจอใครอ่ะคือเขาจะมองคุณว่าแบบเออคุณแม่งดูมีรสนิยมกับการเลือกนาฬิกามากแน่นอนที่ผมการันตีให้เลยนะครับเอาคลิปผมไปเปิดให้เขาดูเลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยคิดว่าแบบมันมีตัวอื่นที่แบบเออใส่แล้วในงบแสนนึงมันดูดีเหมือนกันอะไรเงี้ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนทางบ้านเนี่ยเขามีตัวไหนอยากแนะนำบ้างนะครับก็บอกกันได้นะครับแชร์กันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ